ล่าสุดเนี่ยมันมีความคืบหน้าสำคัญชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันมีคดีที่เกิดขึ้นกับทางด้านของมีบุคคลเนี่ยที่เขาไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นด้วยเนี่ยนะครับเอ่อเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อสักช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวของนี่แหละครับ กลายเป็นว่าศพของคุณณัฐธิดาพิลึกอายุ สามสิบ ปี อยู่ที่อุทัยธานี ทีมข่าวเราเนี่ยได้รับการติดต่อจากคุณสวัย คุณอนันต์พิลึกพ่อแม่ผู้เสียชีวิตนะ บอกว่าจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวด้วย เพราะคุณพ่อคุณแม่ไล่ฟังลูกสาวเคยแต่งงาน แล้วก็มีลูกกับอดีตสามีหนึ่งคนเลิกรากันไป ลูกสาวย้ายไปทำงานอยู่ที่นครสวรรค์ เป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นเสาหลักครอบครัวด้วย ทีนี้ปรากฏว่าหนึ่งปีก่อนเนี่ยลูกสาวไปพบรักชายคนหนึ่งที่นครสวรรค์ ไม่เคยพาแฟนคนนี้มาหาที่บ้านแต่อย่างใดนะครับ กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ตำรวจโทรศัพท์บอกอ้าวลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายจนสาหัส ก็เลยนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ สามวันผ่านมาเสียชีวิต ผลชันสูตรบอกว่าลูกสาวบาดเจ็บที่ศีรษะรุนแรงครับ กลายเป็นว่าแฟนหนุ่มรับสารภาพ เป็นคนทำร้ายร่างกายจริงๆ ปมคือเรื่องหึงหวงครับ
แจ้งตำรวจตำรวจเขาก็ไปล็อกตัวมา
อืม
ล็อกตัวมาสอบ
ครับ
สอบไปตอนแรกเขาก็ไม่รับสารภาพ
ไม่รับเหรอครับอืมแล้วต่อมาล่ะครับ
ต่อมารับสารภาพ
อืมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนทำร้ายร่างกายแล้ว
อยากฝากให้เขาออกมารับผิดชอบให้เขาเป็นลูกผู้ชาย อย่างน้อยไม่มารับผิดชอบเรื่องศพก็ขอให้เขามามอบตัว
อยากให้เขามามอบตัว
ค่ะ ให้เขารับโทษ
นี่ครับเจ้าตัวก็มาร้องไว้แบบนี้ด้วย
แต่จริงๆอะ
ดังนั้นเนี่ย
แม่ไม่อยากให้เขา
เออพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นคุณแม่ก็บอกว่า
เป็นมากกว่าแม่อยาก
ค่ะ
ก็อยากให้แฟนเนี่ยตัดสินใจที่จะยอมรับทุกอย่างด้วย เพราะว่ายอมรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
พอหลังจากมอบตัวกับตำรวจไปแล้วเนี่ยเขาหายไปเลย หวังว่าจะไม่เงียบหายไป สุดท้ายมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่ออีกรอบหนึ่งให้ดำเนินคดีถึงที่สุด คดีนี้มันเกิดขึ้นที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะ
ค่ะ
เออสภ.เมืองนครสวรรค์
อืม
ก็เดี๋ยวตามความคืบหน้าในทางคดีต่อไป
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ